one thousand five hundred eighty-two meters up. That's quite cold as well.
เราออกมาจากโรงแรมนะครับที่พักเอ้ยยังไง ก็สวัสดีครับทุกคนสวัสดีเช้าๆนะครับที่อัลเบอรีเนาะอัลเบอรีนิวเซาท์เวลนั่นเองนะครับแล้วก็ อ่าเมื่อคืนครับหลังจากที่ไปกินอาหารอินเดียเนาะแบบกลับมาแล้วฝนตกหนักมากเลยนะครับ แล้วก็อ่านอนนะครับเมื่อคืนนอนตอนสี่ทุ่มคือนอนเร็วมากๆนะครับ แล้วก็ ตื่นเช้ามานะครับก็ทานอาหารนะครับ ไข่คนแล้วก็กินกับ spinach อ่ะผักขมนั่นเองนะครับ แล้วก็ เดวิดก็เป็น egg Benedict นะครับก็เป็นไข่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมไปดูโรงแรมของเราที่พักนะครับ นี่ครับ ตรงนู้นเลยนะพอดีผมอยู่ ชั้นเจ็ดนะครับ ก็เราก็จะขึ้นขับรถขึ้นเขานะครับ ไปที่ อะไรนั่นแหละเดี๋ยวถามเดวิดก่อนนะว่าขึ้นไปที่ไหนนะ ก็บอกว่า ขับประมาณสอง สองร้อยกว่ากิโลนะครับ ขึ้นเขาขึ้นขึ้นเขาข้างบนเนาะแล้วแบบ อ่า Great Alpine Road อะไรสักอย่างนั่นแหละครับ ก็ ข้างบนก็จะมีแบบว่ามีทามีแบบทะเลสาบอะไรอย่างเงี้ยครับเดวิดไป check out อยู่นะครับทริปนี้ประมาณ สิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง วันนะครับ ผมคิดว่าขึ้นเขาแล้วแบบฝนตกไม่แน่ใจว่าแบบ เขาบอกว่าฝนตกหนักอ่ะแล้วขึ้นเขาผมกลัวแบบต้นไม้ล้มอะไรอย่างเงี้ยเนาะผมก็แบบเอ้ย เราไปถึงข้างบนหรือเปล่าเนี่ย แล้วแบบถ้าต้นไม้ล้มข้างทางแล้วแบบปิดถนนแล้วจะทำยังไงอ่ะ เนาะก็คุยกันอยู่นะครับ ก็แบบห้าสิบห้าสิบนะครับไปดูก่อนถ้าแบบสถานการณ์เป็นยังไง ถ้าแบบ ตกมากๆ หรือว่าแบบมีต้นไม้ล้มเราก็อาจจะต้องเลี้ยวกลับนะครับ หรือว่าไปพักที่แคนเบรานะครับ ก็นะครับทุกคนเนาะตอนนี้ผมก็อยู่ที่โคนระเบนไหมอะนั่นแหละอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พอดีเดวิดต้องไปซื้อตั๋วนะครับ ตั๋วที่เป็นแบบว่าเหมือนว่าบัตรผ่านขับไปข้างบนนะครับ ฝั่งนู้นเลยนะก็น่าจะประมาณสัก อ่าร้อยสองร้อยโลจากนี้นะครับ หลังจากแบบว่าเราขับมาประมาณสักชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับเราก็ จ่าย สิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ ต่อหนึ่งรถหนึ่งคันนั่นเองนะครับแล้วก็แบบ อ่าฝนก็ตกไม่มากนะที่จริงในตัวของอ่าในตัวของแผนที่หรือว่าแบบ อ่าอะไรนะพยากรณ์อากาศใช่ไหมครับเขาบอกว่าฝนจะตกหนักนะครับ แต่ตกไม่หนักเท่าไหร่ก็ก็ดีครับว่าถ้าตกหนักนี่คือแบบมองอะไรไม่เห็นไงขับมาบนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานี อ่าพลังงาน hydroelectric นะครับ หรือว่าเป็นพลังงานน้ำนั่นเองนะครับ ที่แบบว่า แบบน้ำวิ่งมาผ่านท่อนะครับ แล้วแบบ ท่อเนี่ย แล้วมันก็จะมีแบบว่ามอเตอร์นะครับ แล้วก็ทำเป็นพลังงานนะไฟฟ้านะครับ ส่งผ่านกระแสไฟตรงเนี้ย เห็นไหมเอ่ยด้านฝั่งโน้นนะครับ น้ำที่มาจากหิมะนั่นเองครับ Western Fall all of the main range.
Okay, so Mount Kosciuszko is behind here. You can't see it. Well, you can't see it.
No, because the cloud.
No, well, you can't see it anyway because it's hidden behind that. So Mount Kosciuszko is Australia's highest mountain.
Okay.
Yes.
Dead Horse Gap.
Dash Dead
Dead Horse
Dead Horse Gap
It's
ก็เป็นแบบ
one thousand five hundred eighty-two meters up.
Wow.
That's quite cold as well up here.
Yeah, it's quite cold.
And down the valley here, this way towards us.
Yeah. Yeah.
Uh, we've been, you feel the wind, so the
Yes, I can feel, yes.
rain's coming that way.
Yeah.
So we've been, um, I think we've just been in front of it all the way over.
Yes. Yeah.
Just caught the edge of it sometime.
Mm-hmm. เดวิดบอกว่าถ้ามองออกไปฝั่งโน้นนะครับ ก็จะเจอหิมะนะครับ เพราะว่ายังหน้าร้อนแต่ยังมีหิมะเหลืออยู่นะครับ นิดหน่อยฝั่งโน้นนั่นเองนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับเราก็ขับรถต่อเนาะลงไปเจอที่แม่น้ำจินดาบายนะครับ เป็นทะเลสาบนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาพักที่โรงแรมชื่อว่า Rigid นะครับ
I'll go and check in and find out where our little house is, shall I?
อือฮึ
The nineteen eighties.
โอเค
Very
เมื่อเข้าไปข้างในนะครับ เดวิดก็บอกว่า โรงแรมนี้เนาะก็
I don't know what year, maybe even earlier than the nineteen eighties, I'm <laughs> not sure.
ห้องนี้นะ บอกว่าน่าจะ
Anyway, bathroom first,
ตกแต่งในช่วงปีหนึ่ง
which does have a washing machine.
พัน เก้าร้อย แปดสิบนั่นเองนะครับข้างในก็จะมีห้องอาบน้ำแล้วก็มีที่ซักผ้าด้วย
I want to do your laundry, but it's pretty old.
นะครับ
Then you sort of
แล้ว ก็เดินมาฝั่งนี้ก็เจอ
go along and you
ตู้เลยนะ
run straight into the wardrobe while you wait to try and get into the room.
เดวิดก็ แบบตลกๆ นะ ก็
And uh,
ไปลอง
bed in this.
เทสเตียงนะครับว่าเตียงโอเคหรือเปล่านะ แล้วก็จะมีผ้าม่านนะ ผมก็งงว่าทำไมมีผ้าม่านอยู่ในห้องนะครับ
I don't know why.
อยู่กลางๆในห้องเลยนะ งงมากเลย
It's very strange, but the bed's quite big.
อ่าเดวิดก็ไปลองนั่งว่านุ่มหรือ เปล่านะครับ
Try, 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 try. Oh, it's very soft, actually.
ก็
It's much softer than I
บอกว่านุ่มนะใช้ได้นะครับ แล้วเดินเข้าไปข้างในแล้วก็ออกมืดๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าห้องค่อน ข้างเก่า
Oh, now flies coming.
นะครับ
We've got the window open.
แล้วก็
And then you've got this
ส่วนมากที่เนี่ย ที่ออสเตรเลียเขานิยมแบบ
very old kitchen. You can cook your own dinner.
มีครัวอยู่ข้างในเนาะเป็นอพาร์ตเมนต์เนาะเวลาแบบมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบมีพาลูกมาด้วยนะครับ
Has got a dishwasher.
ข้างในห้องก็จะมีครัวนะครับ
Maybe earlier.
ทีนี้ก็มีเครื่องปรับอากาศ แล้วก็มีแอร์นะครับ
Yeah, they're very popular in Australia to have.
มีทีวี มีทุกอย่างก็คือมีครบนั่นเองนะครับ ทีวีก็ประมาณ สามสิบสอง นิ้ว ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ที่จริงน่าจะสัก สี่สิบ นิ้วก็โอเคนะ นี่ครับ นี่เลยเป็นวิวข้างนอกนะ เดวิดก็บอกไปว่าห้องของเรามองออกไปที่ทะเลสาบจินดาบายนั่นเองนะครับ อากาศก็แบบอ่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะวันนี้แบบครึ้มๆนะครับ แต่วิวสวยนะครับ
We're only here for one night.
ชอบเลยนะครับ
Yeah, and we just finished room tour. I think yeah, we.
บรรยากาศ ดีนะครับ
I mean, the balcony is good, really.
We've got to get you food next.
A little bit hungry because my breakfast okay, but it's really early for me to eat at nine, nine something. <laughs>
Get used to it.
Yeah. โอเคครับทุกคนเนาะตอนนี้แบบเราก็เดินออกมาจากที่พักแล้วนะครับกำลังเข้าเมืองนะครับ ที่จินดาไบนะครับ แล้วก็นั่นแหละครั้งแรกเลยครับผมผมเคยผ่านมานะนานแล้วประมาณ สองสาม ปีก่อนนะครับ เคยขับรถผ่านแต่ไม่เคยเข้าพักนะครับ We just went here for quick walk. It's not much really. It's kind of
It's the town.
yeah, small town, small shop.
And we got some, what David have?
I bought some grape juice, sparkling variety.
And it's snow.
All for the snow.
Yeah, it's snow. And I got all the chip and I like crispy pork belly. Cracker.
Oh, you got the right
Cracker, yes.
skiing gloves.
Yes. It's warm.
<laughs> It seems a bit funny like that.
<laughs> Yeah. I think everyone must come here. Just, you know, stock up and things like this.
Yeah. Well, it's the nearest place to stock up if you're, you're in Thredbo. The, remember, the shop's very small in Thredbo, so they don't have.
Uh, over here.
They probably come here to stock up a bit.
อืมที่นี่นะก็แบบมีเทรานะครับ มีปลาเทราหรือว่าแซลมอนนั่นเองเนาะคล้ายๆกันนะครับ ตรงนี้เลยแล้วก็แบบ อ่า ถ้าใครแบบอยากกินแบบแซลมอนก็มาที่นี่นะครับ ตกได้นะ แต่แบบไม่ใช่ตกตรงนี้ตกที่อื่นนะครับ นี่ เดวิดก็ relax windy There, that's it.
That's it.
นี่นะครับ เราออกมาจากโรงแรมนะครับ ที่พักเอ้ยยังไง We stay here. There.
Somewhere, one of those.
One of
Oh, the one next to the,
uh the one with nose.
next to the one with the internet thing.
ใช่นะครับ นี่
Not us.
Yes, one of our room that way, yes. อู้
And this is Lake Jindabyne.
นี่ครับก็ ก็คือห้องน่ะมองเห็นวิวอ่าทะเลสาบจินดาบายนะครับ แล้วก็นี่ครับผมให้พาไปดูเนาะ นี่ครับทุกคน นี่นะครับก็เป็น Lake จินดาบายเนาะก็อยู่ใกล้กับเอาก็คืออยู่ติดกับ Alpine Road เนาะ Alpine Road เนี่ยก็ ติดกับเทรดโบนะครับเทรดโบก็เป็นแบบหิมะนั่นเองนะครับเนาะหิมะ อ่าสกีรีสอร์ทนะครับเนาะแถวเนี้ยเหมือนว่า คนที่แบบว่า จะไปเล่นสกีช่วงหน้าหนาวใช่ไหม เดวิดบอกว่า เขาไม่อยากจ่ายข้างบนว่าข้างบนน่ะจะมีที่พักมีรีสอร์ทมีโรงแรมอยู่นะครับ เนาะแต่เขาบอกว่าข้างบนน่ะแพงมากเลยนะครับ ก็เลยแบบที่เนี้ยจะถูกกว่ามากนะครับตัวครึ่งด้วยแหละ ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของราคาข้างบนนั่นเองนะครับ เดวิดกำลังเดินไปแล้ว โอเคครับทุกคนเนาะ พาทัวร์จินดาบายเสร็จแล้วนะครับ ของทริป วันนี้เนาะมาถึงตอนประมาณช่วงบ่ายสามนั่นเองเนาะนะครับแล้วก็หลังจากนี้เราก็ไปกินอาหารเย็นนะครับ อ่า ไม่แน่ใจว่าเดวิดจะชวนกินอะไรนะครับ แต่คิดว่ากินที่โรงแรมนั่นเองนะครับเนาะ อ๋อนี่ครับอาหารของเราผมก็ได้สั่งเป็น อ่า หมูนะครับเดวิดก็เป็นไก่นั่นเองนะครับเนาะบรรยากาศ ตอนเย็นนะครับ หลังจากนั้นเราก็พักผ่อนนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเดินทางต่อไปที่แคนเบรานะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ดูคลิปของเรานะครับ บ๊ายบายครับ